สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของน้องอ้อมน้องอ้อมแต่งฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะอ้อมได้มีรถนะคะ มารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะคะ อยู่ข้างหลังอ้อมนี่เองนะคะ เป็นรุ่น NextGenRanger นะคะ Wildtrak ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะคะ เป็น Bi-Turbo เนาะ เป็น สิบ เกียร์ สิบ สปีดนะคะ กินเกียร์ออโต้ สิบ สปีด ราคาจำหน่ายของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะรวมของในส่วนของราคาสีแล้วนะคะ เป็นสีแดงส้มนะคะ เขาจะมีราคาสีพิเศษเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ราคาที่อ้อมแจ้งไปเบื้องต้นคือราคารวมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรนะคะ ให้กับเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือฟอนต์ของ Ford นะคะ เป็น F O R D นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงส้มนะคะ ให้ตัวให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกรอบด้านกรอบด้านครอบตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถเพื่อให้รถดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี แอล มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่ สาม จุดนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ กันชนหน้าหน่อยนะคะ กันชนหน้านะคะ อ้อมได้ทำการติดตั้งนะคะ ใส่ให้กับลูกค้าเป็นกันชนของ Hamer นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเหล็กพัสดุเกรด A นะคะ อย่างดีนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับไฟดวงที่สองแบบนี้นะคะ เป็นไฟ L ดี Light นะคะ แบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ลากจูงนะคะ เป็นลากจูงนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีส้มแดงนะคะ แบบนี้นะคะ สองห่วงให้กับลูกค้าค่ะ แพลงนะคะ ติดตั้งเสริมนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเคยค่ะ ตัวนี้นะคะ กันพวกหิน พวกทราย พวกโคลนนะคะ ให้เพื่อไม่ให้เข้าไปในตัวเครื่องรถนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ แม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสองจุดห้าศูนย์ นะคะ อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ยางนะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ ลุยได้ทุกสภาพผิวนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหิน เป็นทราย เป็นโคลนนะคะ ก็ลุยได้นะคะ ส่วนแม็กนะคะ เป็นแม็กออฟลึก สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กลึกเข้าไปนะคะ เป็นสีเงาแบบนี้นะคะ เป็นลายก้านตัดขอบด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบยางใหญ่ๆออฟลึกๆแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นรถคันนี้เป็นแบบอย่างก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะยกหน้าสองหลังสองนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ใส่มาพร้อมกับตัวปีกนกนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ มาดูในส่วนด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวท็อปสุดของเขานะคะ จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีกราไฟต์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองข้างด้วยนะคะ ของเขาแบบนี้ค่ะ ด้านบนค่ะ roll bar นะคะราวเอ้ยราวหลังคานะคะ ลูกค้าเป็นสี เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีคู่ตัวรถอย่างเดิมๆมาอยู่แล้วเนาะมาพร้อมกับตัวกันสาดแบบนี้นะคะกันสาดเป็นของแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าค่ะ ฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ ที่ติดตั้งให้กับลูกค้าคันนี้นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าอยู่ที่ แปดสิบ รอบคันกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับแบบนี้นะคะ ที่เป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับตัวคำตัวหนังสือ ฟอร์ด คำว่า Ranger ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ บันไดข้างค่ะลูกค้า บันไดข้างนะคะ ลูกค้าเป็นบันไดข้างที่ติดตั้งนะคะ หรือว่าเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นบันไดข้างเป็นแบบเหล็กนะคะ เป็นของ Outlander เอ้ยเป็นของ Hamer นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตัวตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนกระดาษทรายค่ะ เป็นเป็นทรายๆนะคะ พวกกันลื่นกันอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเลยนะคะ ดูในส่วนด้านหลังกันหน่อยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็น roll bar นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นคู่ตัวแบบนี้นะคะ เป็นสีกราไฟต์ค่ะ ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้ให้กับลูกค้าค่ะ ด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ได้ทำครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เพิ่มความชัดเจนของตัวขอบไฟให้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วดูหรูหราดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ มาพร้อมกับตัวครอบนะคะ ฝาท้ายกระบะแบบนี้ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีส้มแดงนะคะ แบบนี้เข้ากับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวแอคริลิกตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้ค่ะให้กับลูกค้าค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว กันชนท้ายค่ะ ของคู่ตัวมาก็จะเป็นพลาสติกเนาะ เราได้ทำการติดตั้งเสริมให้กับลูกค้านะคะ เป็นของ Hamer เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบนี้นะคะ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ สองห่วงให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ภายในค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะก็จะเป็น เบาะหนังนะคะ ทั้งคันนะคะ เดินด้วยด้ายส้มแบบนี้ให้กับลูกค้านะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบหนังนะคะ แล้วก็ตะเข็บด้วยเดินด้ายแบบนี้นะคะ เป็นสีส้มให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัว กระจกนะคะ ไฟฟ้าทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วเบ้าเปิดปิดประตูก็จะอยู่ตรงนี้ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะหน่อยค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าก็จะเป็นปรับได้แปดทิศทางนะคะ ให้กับลูกค้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ บูทคอนโทรลนะคะ พวกนี้นะคะ หรือตรวจจับคนเดินนะคะ ก็จะอยู่ที่พวงมาลัยหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาในส่วนของปุ่มไดสตาร์ทให้กับลูกค้าด้วยค่ะ หน้าจอค่ะ หน้าจอก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม นะคะ ได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Ford Pass ค่ะ ให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ ก็คือจะสั่งการด้วยมือถือทั้งหมดทั้งหมดนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับตัวเกียร์ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สิบ สปีดค่ะ แล้วก็สามารถเล่นได้นะคะ ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองนะคะ ขับเคลื่อนสี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะมันเป็นสี่คูณสี่นะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะลูกค้าการใช้งานของรถนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะกระบะ Wildtrak นะคะ แบบนี้นะคะ แต่งหล่อๆเท่ๆสีพิเศษแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีมาใหม่นะคะ เป็นในส่วนของสีมาใหม่ของตัว สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรสายตรงเข้าหาอ้อมได้นะคะ ศูนย์หกสอง สามสี่แปด หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง ค่ะเหลืออย่าพลาดการกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้นะคะ และกดติดตามอ้อมด้วยเนาะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของอ้อมนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ